ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมา service บันไดคลีทเสือหมอบนะครับ บันไดคลีทเสือหมอบเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็ที่ใช้กันเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นบันได 105 นะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก ดีขึ้นมาหน่อยก็ Ultegra แล้วก็ไปสุดที่ Dura-Ace นะครับ แล้วก็มียี่ห้ออีกหลายยี่ห้อที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็ให้ความแข็งแรงทนทาน บันไดตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น 5800 นะครับ TD 5800 เวลาเราดูก็หงายบันไดขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ส่วนมากก็จะเขียน 105 เห็นไหม จางๆ ลบอย่างเนี้ยนะครับ ก็จะมีทั้งของแท้และของเลียนแบบนะครับ ก็เวลาซื้อทุกคนก็ต้องดูดีๆนะครับ อันนี้ก็ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็มีอาการในเรื่องของ แกนมันเริ่มจะคลอนนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหม โยกไปมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็ มาดูกันว่ามันเป็นปัญหาที่ลูกปืนหรือว่าเป็นที่ ชุดแกนที่สวมอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาถอดเนี่ยเราก็ใช้ประแจปากตายเบอร์ 17 นี้ก็มีลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือขันเข้านะครับ ถ้าลูกศรชี้ก็คือขันเข้า ถ้าเราจะถอดก็ตรงกันข้ามก็คือขันออกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เขาน่าจะ service มาบ่อยแล้วนะครับ ก็เลยขันง่ายหน่อย จริงๆก็ขันออกยากอยู่นะ นี่แหละ นะครับ ดึงมาเลย โอ้จระบีแห้งดีนะครับ ก็น่าจะ service มาแล้วนะครับ service บ่อยนะครับ ผมจะใช้บล็อกเบอร์ 8 มิลลิเมตรนะครับ บล็อกเบอร์ 8 มิลลิเมตรสวมเข้าไป ตรงนี้ บางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นเกลียวซ้าย บางรุ่นจะเป็นเกลียวขวานะครับ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ อันนี้เราประแจเบอร์ 10 จับตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จับไว้แล้วก็กดลงกับพื้นนะครับ อันนี้ผม <coughs> นี่ครับ เอาบล็อกขันออกได้เลยนะครับ ในช่วงที่เราขันออกเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือลูกปืนมันจะร่วงหายนะครับ เพราะว่าเม็ดมันเล็กมากนะครับทุกคน เนี่ยครับ เต็มเลย ดูลูกปืนไหม้หรือเปล่า ลูกปืนเสียหรือเปล่านะครับ ลูกปืนมีเปลี่ยนนะครับ เราก็เลื่อนปลอกตรงนี้ออกมานะครับ ปกติมันจะมีซีลยางนะครับ ซีลกันฝุ่นกันอะไรที่จะเข้าไปจระบีได้นะ อันนี้ซีลหายนะครับ ใช้น้ำมันล้างแกนอะไรให้สะอาดนะครับ แล้วก็มาดูกัน หาแป้งเก่าๆนะครับ มาล้างแกนออก ที่ล้างเราก็ล้างดูของตัวแกนนะครับความสวยนะครับในวันนี้ ส่วนตัวนี้ก็เราเอาสไลด์แล้วก็ ผงซักฟอกครับเข้าไปในรูนี้แล้วก็ใช้แปรงทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ พวกล้างคราบจระบีอะไรต่างๆนะครับ พอล้างเสร็จนะครับ เราเป่าให้แห้งนะ จากนั้นใช้น้ำมันเนี่ย ทำการเทลงไปนะครับ เทลงไปแล้วก็ไป กลิ้งไปมานะครับ ให้มันทั่ว ในแกนเนี่ยครับ เพื่อสร้างเป็นฟิล์มหล่อลื่นให้มันนะครับ นี้มาดูแกนนะครับ ตัวที่ คิดว่าเป็นตัวปัญหานะครับ ก็คือสังเกตตรงนี้ไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรอยที่เกิดขึ้นแบบไม่สม่ำเสมอนะ เป็นตัวบ่า ที่รับกับ ชุดแกนตรงนี้นะครับ มาดูข้างในนะ ข้างในนี้มันก็จะมีแกนที่รับกันนะครับ ผมลองสังเกตดูนะว่ามันสึกหรอตรงไหนนะครับ คือข้างในตรงช่วงระหว่างเกลียวเนี่ยนะครับ ระหว่างเกลียวของเราเนี่ย มันจะมีพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานมานานเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะว่า มันเกิดการหลวมนะครับ เกิดการหลวมค่า diameter ของมันเนี่ย ระหว่างศูนย์กลางเนี่ย มันจะหายไปนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเห็นไหม นะครับ มันก็จะมีแบบ ช่องโหว่ขึ้นมานะครับ แทนที่มันจะค่า fitting เนี่ยมันจะพอดีไหมมันก็จะเกิดการหลวม มันสึกหรอพูดง่ายๆนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ ใช้ตัวประคองด้านนี้นะครับ ผมก็นั่งคิดอยู่นานนะหาอุปกรณ์อยู่นานนะครับมา DIY งานนี้เป็นการ DIY นะครับ ไม่ใช่อะไร Shimano ผมไป search ดูแล้วนะ ถ้าเป็น มาทั้งแกนแบบนี้ทั้งอะไรแบบนี้นะครับ ของ Shimano R8000 นะครับ ราคาจากญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ แต่เนี่ยเราก็ลองดูก่อนว่ามันจะ work ไหมถ้าไม่ work ก็หาวิธีอื่นนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นการ DIY นะ ผมไป modify จากตัวยาวๆมาก็เหลือแค่นี้นะครับ ประมาณสัก2 มิลนะครับ เกือบ 2 มิลนะครับ ก็เหลือประมาณแค่นี้นะครับ ก็เอามาสวมเข้ากับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ สาเหตุหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้แหวนที่เป็นอลูมิเนียมหรืออะไรนะครับ มันจะทำให้แกนนี้ก่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ คือตัวเนี้ยถ้ามันเสียหรือว่ามันขาดมันอะไรเราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ที่สำคัญค่า fitting ของมันพอดีมากนะครับ แล้วก็หมุนได้รอบตัวแบบนี้นะครับ แล้ว ลองมาสวมดูกับแกนนะครับ นี่นะครับ สวมเข้าไปตัวประคองนะครับ แล้วเสร็จแล้ว มาวัดดูกับเพื่อนของเขานะครับ จะต่างกันอยู่ประมาณ1 มิลนะครับ นิดเดียวเองนะครับผม แทบจะไม่ต่างเลย สวมตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ สวมเข้าไปก่อน ลูกปืน 12 เมตรนะครับ อย่าให้หายนะ เดี๋ยวผมจะเรียงลูกปืนให้ครบ 12 เมตรนะครับ โอเคครับ ก็ให้ครบนะครับ จากนั้นก็ สวม ตัว บล็อกกันลูกปืนลงไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ ใส่จระบีเข้าไปก่อน โอเคแล้วก็วางลูกปืนลงไปนะครับ โอเคนะครับ เต็มพอดี จากนั้นให้เราปิดตัวจีลูกปืนลงไปนะครับ วันนี้ผมก็ไม่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมขอเรียกว่าจีลูกปืนก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะ อันนี้เป็นเกลียวละเอียดนะครับ เวลาเราขันเข้าเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับ ของ Shimano เขาจะชอบเรียกว่า cup and cone นะ เนี่ย cup and cone นะครับ ลูกปืนก็จะวิ่งรอบ ตัวจีนะครับทั้งสองด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะบังคับลูกปืนไว้ ฝั่งนี้ก็จะบังคับลูกปืนไม่ให้หลุดออกมาเหมือนกันนะ เสร็จแล้วมันจะมีน็อตตัวหนึ่ง ปิดไว้อีกทีหนึ่งนะครับ หมุนเข้าเกลียวขวาครับ หมุนเกลียวขวาเข้าปกติเลย มันเป็นการปรับละเอียดแล้วทีเนี้ย ปรับว่าอยากให้บันไดเราลื่นขนาดไหนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการล็อกนะครับ ล็อกเนี่ยก็จะใช้ประแจเบอร์10 เบอร์10ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงกับพื้นไว้นะครับ แล้วผมก็จะใช้บล็อกเบอร์8เนี่ยหมุนนะครับ อยู่กับที่นะครับ ล็อกแน่น เนี่ยนะครับ เห็นไหม ลูกปืนก็จะหมุนรอบตัวเองนะครับ หมุนรอบตัวเอง ประมาณนี้ทุกคน ตรงนี้ให้เราเอาจาระบีเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นจาระบีเทนธรรมดานะ แต่ผมจะผสมน้ำลงไปกับน้ำมันก่อนนะครับ เนี่ย เอาจาระบีลงไปกับน้ำมันก่อน ทำไมต้องทำแบบนี้ครับ เพราะจาระบีเทนตัวนี้มันค่อนข้างที่จะหนืดนะครับ ผมจะมาละลายจาระบีให้มันเหลวนะครับ ใช้น้ำมัน ให้มันเหลว มันก็จะเป็นจาระบีที่ เหลวขึ้นมานะครับ เนื้อมันจะแตกขึ้นมาเพื่อผสมกับน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปด้านในนะครับ ฉาบเข้าไปด้านในนะ แล้วก็สวมเข้าไปครับ หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ ล็อกด้วยประแจเบอร์ 17 นะครับ ล็อกตึงมือนะครับผม ล็อกตึงมือเสร็จ ก็ลองหมุนดูทีเนี้ย เรามาดูตอนแรกนะ ตอนแรกมันคลอนมากนะ นี่ ดูใกล้ๆนะ นี่โยกแรงๆให้ดูเลย เห็นไหมครับ แน่นตึกเลยทุกคน เห็นไหม ตึกเลย อันนี้ก็เป็นงาน DIY นะครับสำหรับใครที่ มีบันไดคลีทเสือหมอบเก่าๆ แล้วไม่อยากทิ้งแกนมันสึกอะไรอย่างนี้นะครับ เราอยากเอามาทำ DIY ให้มันใช้งานได้เหมือนเดิม ให้แกนแน่นๆแบบนี้นะครับ ลูกปืนยังไม่เสียอะไรอย่างนี้นะ เราก็เอามา DIY ได้ครับ นี่แน่นๆเลย สุดยอด เจ๋งไหมอ้อม
เจ๋ง
เจ๋งเนาะ เห็นไหม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย คลิปนี้กับ Bike DIY ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ชมนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ